โอเคครับสำหรับในตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาโหลดตัวโปรแกรม VMware Workstation Pro กันนะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า VMware จากนั้นก็เข้าไปที่เว็บของ VMware นะครับ แล้วก็ไปที่ Product นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาตรงคำว่า Workstation Pro นะครับ แล้วเลื่อนลงมาที่ตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ที่เป็น VMware Workstation Pro for พี ซี นะครับ กดดาวน์โหลดไปนะครับ จากนั้นตัวเว็บไซต์เนี่ยจะพาเราไปที่ตัว Broadcom นะครับ ให้เราล็อกอินตัวเว็บไซต์นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีตัว Account ของเว็บไซต์นี้เนี่ย ก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Register ไปนะครับ นี้เดี๋ยวผมล็อกอินสักครู่นะครับ โอเค หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่ตัว My Download นะครับ แต่อันนี้ของผมมัน redirect มาหน้านี้ให้อยู่แล้วเนาะ ก็ให้ทุกคนมาเลื่อนหาตัว VMware Workstation Pro นะครับ อยู่นี้นะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็มาเลือกเวอร์ชันนะครับ ก็จะเลือกเป็นเวอร์ชันล่าสุดเนาะ ก็จะเป็น สิบเจ็ดจุดศูนย์ นะครับ for personal use นะครับ ก็เลือกตัวที่มันเป็น personal use นะครับ เพราะเราใช้แบบส่วนตัวเนาะ แล้วมันจะให้ใช้ฟรีด้วยนะครับ นี้เขาก็จะมีให้เลือกเวอร์ชันอีกนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วกันนะครับ จากนั้นก็มากดที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เลือกที่ที่จะเซฟไฟล์ไว้นะครับ ก็ทำการเซฟไปเนาะ เมื่อโหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็ดับเบิลคลิกไฟล์ติดตั้งขึ้นมาได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ตอบ yes ไปนะครับ รอมันโหลดสักครู่นะครับ โอเค มันก็จะขึ้นหน้าต่าง setup ให้ให้เราเนาะ ตรงนี้ก็กด next ได้เลยนะครับ แล้วก็ยอมรับ license agreement ไปนะครับ next นะครับ ตรงนี้ก็เลือกที่ติดตั้งนะครับ นี่ผมก็ next ไปนะครับ อันนี้ผมก็ next เหมือนกันนะครับ อันนี้สร้าง shortcut นะครับ ก็ next เหมือนกัน กดติดตั้งไปนะครับ โอเค ทีนี้เราก็กด finish ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ไปเปิดตัวโปรแกรม VMware ขึ้นมานะครับ ที่เราเพิ่งติดตั้งลงไปนะครับ VMware Workstation Pro นะครับ หลังจากที่เราเปิดตัวโปรแกรม VMware ขึ้นมานะครับ มันก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมาถามเรานะครับว่าให้ใส่ license เนาะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ Use VMware Workstation นะครับ for personal use นะครับ ก็เลือกตัวนี้นะ มันจะได้ใช้ฟรีนะครับ ก็กดที่ continue นะครับ Finish ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้ลองมาเช็คดูก็ได้นะครับ ไปที่ about นะครับ ก็จะเห็นว่าเอ่อ type เนี่ย ตรงนี้เป็น personal use only นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะสร้าง วี เอ็ม ขึ้นมาได้แล้วนะครับ จะเอาไปลงตัว Kali Linux หรือว่า Ubuntu Windows อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ก็สำหรับในตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.